ครับพี่น้อง พาไปขูดหลุมแมงซอนอีกครับ เช้านี้ วันนี้ไฟไม่ดับครับ มาดูว่าจะลงไหม โอ้ มีลงอยู่พี่น้อง หิวก็ตามมาตลอดเลย โอ้ บินเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจับมันครับ ไหนไปไหนหมดเลย เอา เดี๋ยวผมปิดไฟตักกันเลยพี่น้อง เขามีผลงานอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้ แมงกำลังลงพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เข้าเวรอีก หมดสิทธิ์ล่อแล้วทีนี้ ไม่มีเวลามาล่อแล้ว ฝนก็กำลังจะมานะพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกก็ล่อไม่ลงอีกนะครับ แมงนี่ก็ได้ เอ๊ะ บินเก่งเหลือเกิน มาเล่นดินอยู่นี่ครับ เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตักก่อนครับผม เดี๋ยวบินออกหมด ผมใส่ไฟไว้ไหนครับ น่าจะพอได้อยู่ครับ พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับผม พอได้ให้ออเดอร์เขาครับ คนเขาสั่งกันหลายครับพี่น้อง ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนรอครับเลย ไม่ค่อยมีใครได้ขายครับ ในบ้านว่าคนสั่งหลายครับ เอาจัดให้ครับผม